แม่งน่าจะหลุดเข้าวัดพี่
ใช่เหรอ ดำดำ ดำมาเร็ว เดี๋ยวมันน่าจะเทคออกมาเดี๋ยวรอสักพักก็ได้เซน เสียงนกมันดังเดี๋ยวมันน่าจะเทคพี่ว่า นี่แปด แปดแปด เนี่ยเดี๋ยวนกมันบินวนไปเดี๋ยวน่าจะออก โอ้ทิ้งดิ่งทิ้งดิ่ง เดี๋ยวมันน่าจะเทคออกแหละรอสักพักหนึ่งก็ได้เซน ดำมา ดำ ดำมาเร็ว ดำ ดำมาเร็ว ดำมาเร็ว อ่าอ่ามั่วมั่ว